กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งหกนะคะแอดมินก็ให้เข้าเนาะ ก็มาแต่ล่างหมดเลยนะพี่น้อง หนึ่งเจ็ดนะคะก็มาตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ มาล่าง ในวงนะคะในวงในเวนะคะ อันนี้จะเป็นในถ้าหลักหกหลักนะคะถ้าเน้นหกหลักก็จะเข้าถ้าเน้นสี่หลักก็จะมาล่างเหมือนกันนะคะหกแปดนะคะเสียดายนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะหลุดเนาะ สรุปแล้วนะคะก็มาล่างหมดเลยนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีสอง มีห้า มีสี่ มีแปด มีสามมีศูนย์นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะเอ็นมินก็ให้เด่นไปที่ เจ็ดกับสองนะคะ เราก็มาเจาะเจ็ดกันนะคะก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะ ส่วนเด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ สองสาม สอง ห้าแล้วก็สองแปดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น สี่ แปด ห้าสี่ เจ็ดแปด ห้าแปด สอง สี่ เจ็ดเก้านะคะก็จะมีเจ็ดหกไปด้วยนะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมี หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด ห้าห้า เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเจ็ดศูนย์ สองสาม แปดห้า เจ็ดสี่นะคะอีกคู่หนึ่งนะ สองศูนย์นะคะ ใครอยากได้แนวทางทูบนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางทูบนะคะวันนี้มีรัฐบาลลาวพัฒนาก็จะเป็นสองแท่งด้วยนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้าดอเด็ก เมื่อวานนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะว่า รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เข้าแบบสุดๆนะคะพี่น้อง แอดมินให้ดูนะ ฮานอยนะคะ พูดผิดนะคะต้องขอไปนะคะ ฮานอยนะคะพี่น้อง เข้าอีหลีล้อเลยนะคะพี่น้อง โพดโพบงโมตมโอนะคะ ถ้าใครได้ไปนะเมื่อวานนะคะ มันก็ให้ดูนะคะ ดูสิพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางธูปนะคะ แนวทางธูปนะ เมื่อวานมีแท่งเดียวนะ จะมีแต่ฮานอยนะคะ มาสองเด้งเลยนะคะดู สามสองก็เข้านะคะ อันนี้เป็นสามสองนะ ถ้าดูดีๆ แล้วก็หนึ่งสามมันก็จะเขียนแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ลงกลุ่มนะคะ ก็มาอีหลีแล้วนะคะ เห็นไหมตัวหนังสือสีแดงนะแอดมินเขียนไปนะคะสามเจ็ดค่ะแอดมินก็ยังไม่ได้แปลงร่างก็ไม่มานะคะ ถ้าใครจับตัวเลขเก่งนะคะสามอันนี้ก็เป็นเจ็ดนะหนึ่งกับเจ็ดนะ ก็ได้เฮกันทุกคนนะคะเมื่อวานเนาะ ถ้าใครได้เข้าห้องเรียนนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ โดยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า